ผมนายนภพล อินทวัน
สวัสดีครับ ผมนายอรวัฒน์ ประดิษฐ์ครับ
ครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ห้องสื่อการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูว่าพี่ๆนักศึกษาได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับ
ครับ
พาไปดูกันเลย
ได้
ครับผม วันนี้ก็ขอจบ
การแนะนำสาขาไว้เพียงเท่านี้นะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจจะเข้ามาเรียนเทคโนโลยีสารสนเทศของเรานะครับ ก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์นะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ถ้าขาดไม่ได้เลยตากล้องของเรานั่นก็คือ
ธินกร ชื่นโพครับผม ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนอย่างทางการ KFC ตากงกิ้ง
แล้วก็โออิชิตาอุยอีครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ